สาวไทยแพ้เซอร์เบีย 3-0 แฟนเดือดฉะโค้ชยับ เล่นดีแต่เปลี่ยนตัวจนพลาดเก็บเซต 2 สวัสดีครับ วันนี้อยากเล่าข่าวกีฬาก็กลับมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับกันอีกครั้ง หลังจบการแข่งขัน VNL 2024 นัดที่ 2 กับทีมชาติเซอร์เบีย ซึ่งเป็นเกมที่ผมต้องบอกเลยครับว่าหลังจบเกมเนี่ยแทบจะไม่มีกระจิตกระใจทำคลิปเลยทีเดียว เพราะว่าทีมสาวไทยของเรานั้นพ่ายแพ้ให้กับเซอร์เบียไป 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-13 29-27 และ 25-19 ที่บอกว่าไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาจากความพ่ายแพ้นะครับ มันก็อาจจะมีส่วนแหละครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รับได้ มันเป็นธรรมดาของเกมกีฬาที่จะมีแพ้มีชนะ และเซอร์เบียนั้นเขาก็มีทั้งชื่อชั้น อันดับโลก รวมไปถึงจุดตบนะครับที่สูงกว่าทีมชาติไทย แต่เรื่องระหว่างการแข่งขันเนี่ยแหละครับที่มันทำให้ชวนหงุดหงิด ซึ่งผมว่าหลายๆคนที่ดูก็คงจะรู้สึกเหมือนกัน นั่นคือการแก้เกมของโค้ชครับ ซึ่งจุดที่ทุกคนโฟกัสไปตรงกันมีมติเป็นเอกฉันท์ก็คือการเปลี่ยนตัวยกแผงในช่วงปลายเซตที่ 2 นะครับ ในขณะนั้นเนี่ยทีมกำลังเล่นดีนะครับ แล้วก็เข้าใกล้ที่จะปิดเซตแล้วนำอยู่ 23-19 นะครับผม ซึ่งการตัดสินใจนี้เนี่ยมันก็ทำให้โดนเซอร์เบียเนี่ยสามารถ กลับมาสู่เกมได้ ไล่ตามมาดิว แล้วก็แซงปิดเซตไปในที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ทุกคนเห็นตรงกันว่ามันคือจุดเปลี่ยนสำคัญ สาวไทยกำลังกลับมาสู่เกมนะครับ หลังจากที่เล่นไม่ออกในเซตแรก และถ้าหากว่าสามารถปิดเซต2ได้เนี่ยโมเมนตัมของเกมมันอาจจะเหวี่ยงกลับมาทางเรากำลังใจและความมั่นใจเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากนะครับ ในขณะที่ความมั่นใจของเซอร์เบียนั้นจะลดลงตามไปด้วย แต่พอมันไม่ได้เซตนั้นมานะครับ ก็ตามที่เห็นครับ พอเข้าสู่เซต3เนี่ยดูสาวไทยจะออกอาการท้อไปเลย นักตบเซอร์เบียเนี่ยที่เหมือนยิ่งเล่นก็ยิ่งตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับ และสุดท้ายก็พ่ายไป 3-0 เซต นี่ก็เป็นเกมที่ 2 แล้วนะครับสำหรับทีมสตาฟโค้ชชุดใหม่ทีมชาติไทย ทุกคนเนี่ยตั้งตารอดูพัฒนาการของทีมภายใต้การทำทีมของโค้ชอยู่นะครับ และมันน่าจะพอมีเวลาฝึกซ้อมแท็กติกอะไรมากพอสมควรแล้ว แต่ผ่านมา 2 เกมก็ยังไม่เห็นถึงการพัฒนาการอะไรเลยนะครับ ในด้านรูปเกมและแท็กติก ที่พอจะมีให้เห็นอยู่บ้างก็จะเป็นพัฒนาการส่วนตัวของผู้เล่นซะมากกว่านะครับ แถมยังมีสิ่งหนึ่งครับที่หายไปแบบน่าใจหายแล้วก็น่าตกใจมากๆ นั่นคือการบล็อกครับ เกมนี้สถิติที่ออกมาคือไทยบล็อกทำคะแนนจากเซอร์เบียไม่ได้เลยนะครับ เป็นศูนย์และเมื่อเอาไปรวมกับเกมเจอสหรัฐอเมริกานะครับ 2 เกมเนี่ยบล็อกรวมกันไปแล้ว 1 คะแนนถ้วนๆ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องรีบแก้นะครับ ก็เข้าใจแหละครับว่า สหรัฐกับเซอร์เบียเนี่ยเขาสูง แต่คู่แข่งของเราก็สูงกว่าเราแทบจะทุกทีมนะครับ ถ้าเราจับบล็อกไม่ได้แบบนี้ ก็คงยากที่จะเอาชนะใครได้ล่ะครับผมว่า จากผลของการพ่ายแพ้นะครับ ซึ่งแฟนๆต่างก็ลงความเห็นตรงกันว่ามันมาจากความผิดพลาดของโค้ชมันก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างก็แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เลยจะขอนำคอมเมนต์ที่น่าสนใจของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมาให้ดูกันนะครับว่าพวกเขาจะบอกว่ายังไงกันบ้าง ท่านแรกครับเข้ามาบอกไว้ว่าเมื่อผู้เล่นระดับต้นๆของลีก เจอโค้ชระดับอบต.บอกเลยเละนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเซต2กำลังจะได้เซตอยู่แล้ว เด็กกำลังเล่นไหลลื่น กลับเปลี่ยนตัวยกแผงเป็นไงล่ะครับโค้ช ท่านต่อมาบอกว่า ผิดพลาดก็โทษเด็กเป็นโค้ชแบบไหนนะครับ อันนี้มาจากการที่โค้ชเขาให้สัมภาษณ์ว่าอยากให้เด็กใหม่เนี่ยมีประสบการณ์ มันก็เลยทำให้เกมไม่ไหลลื่นอะไรประมาณนี้นะครับ กับอีกอันนึงนะครับที่ผมเห็นด้วยว่าโค้ชโทษเด็กเนี่ยก็การที่โค้ชบอกว่าบอลแรกเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แต่เรากลับไม่เล่นบอลผสม อันนี้ผมคิดว่าโค้ชเนี่ยกำลังโทษตัวเซตหรือเปล่านะครับ หรือผมอาจจะคิดไปเอง ท่านต่อมาบอกว่าตัวเองผิดเต็มๆ แต่โยนความผิดและความกดดันให้เด็กๆ ให้สัมภาษณ์แบบนี้มันยิ่งดูแย่มากๆ ไม่ต้องให้เด็กดูข้อผิดพลาดของเขาหรอก แต่โค้ชควรดูข้อผิดพลาดตัวเอง และยอมรับความเป็นจริง ท่านต่อมาบอกว่าเซต2นำอยู่ดีๆ เปลี่ยนตัวเฉย เซต3ท้ายเซตแต้มคู่แข่งไหล ไม่เบรกขอเวลานอกเลย โค้ชคิดอะไรอยู่ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เป็นโค้ชเขาให้มาแก้เกม ไม่ใช่ให้มาแก้ตัวนะครับ อีกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ เขามาบอกไว้ว่าลาออกเถอะครับ หลังจากจบสนามแรก อย่าทำให้วอลเลย์บอลไทยต้องถดถอยลงไปมากกว่านี้เลยโค้ชรู้ตัวดีว่าไม่มีศักยภาพพอ ตั้งแต่ให้สัมภาษณ์แล้ว ไม่มีความมั่นใจอะไรเลย แล้วยังจะฝืนมาคุมทีมชาติไปทำไม ถือซะว่ามาเที่ยวบราซิลฟรีแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าแรงนะครับ แรงมากเลย อันนี้คือความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลไทยนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นของผม ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลย ส่วนตัวแล้วผมเนี่ยนะครับเป็นสายอวยแล้วก็สายให้กำลังใจนักกีฬามาตลอดเลยครับ แม้กระทั่งตอนนี้ผมเองก็ยังจะตามเชียร์และก็ให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยของเราต่อไป และก็ยังหวังว่าจะได้เห็นพวกเธอเนี่ยพัฒนาขึ้นสนุกกับเกม และก็ได้รับชัยชนะเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ต้องขอให้โค้ชช่วยหน่อยนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องชนะเกาหลีใต้นะครับ ไม่งั้นอันดับโลกเนี่ยแย่แน่ๆเลยล่ะครับ สุดท้ายแล้วผมว่ากีฬาเนี่ยมันมีแพ้มีชนะนะครับวันนี้เราแพ้วันหน้าก็กลับมาชนะได้ทุกๆคนควรจะได้รับโอกาสในการแก้ตัวจากความพ่ายแพ้ และผมว่า2เกมข้างหน้ากับแคนาดาและเกาหลีใต้น่าจะเป็นโอกาสที่มากพออยู่นะครับถ้าเห็นว่าไม่ไหวก็ตัดสินใจให้ไวเหมือนตอนที่เปลี่ยนตัวปลายเซต2นะครับโค้ช และสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปนะครับของทีมสาวไทยเราก็จะเป็นการเจอกันกับทีมชาติแคนาดาในเช้าของวันพรุ่งนี้เวลา 7 โมงตรงนะครับ แคนาดาตอนนี้นะครับก่อนแข่งเนี่ยผมก็มองว่าแคนาดาเป็นคู่แข่งอีกทีมหนึ่งที่ไทยเราน่าจะสู้ได้นะครับผมแต่ช่วงหลังๆมานี้ในขณะที่ทีมชาติไทยของเรากำลัง drop ฝั่งสาวแคนาดาเนี่ยกลับดีวันดีคืนเลยนะครับผมก็น่ากลัวแล้วก็น่าหนักใจแทนนักกีฬาไทยอยู่เหมือนกันแต่ยังไงก็ต้องตามเชียร์กันต่อไปครับพรุ่งนี้ 7 โมงห้ามพลาดนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวกีฬาทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ก็ไม่รู้ว่านำมาเล่าหรือว่านำมาระบายความอัดอั้นตันใจที่ตัวเองมีกับเกมนี้นะครับทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าหลังจากได้ชมเกมนี้จบลงไปแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกๆท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ